กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน น้องเทย่าอยู่ยั่งยืนนะครับ เกิดวันที่สิบเก้าธันวานะครับปีเดียวกับศรรามเลยปะเนี่ย พร้อมด้วยน้องฟางฟิวเจอร์แบน น้องแนนน้องมุกนะครับ และเด็กๆในทีมงานนะครับ โอ้โหน้องโป๊กน้องไอ้เฟล น้องดาวน้องตองครับน้องแจ็คเก็ตน้องชมกุลน้องสติ๊กจ๊อกน้องชมพูน้องเซเว่นน้องเฟส น้องเจ้าขา
น้องๆเยอะเลยจ้า
รุ่นเดียวกันหมดเลย
ใช่ น้องๆเต็มไปหมด
ตำแหน่งสนอง ต้น ห่วง คอยรัก สนอง พระโอษฐ์ทุกถ้อยคำจำจด ความดีไม่ให้ หด สูญหาย ถ้าสร้างแต่สิ่ง เลวทรามก็เหมือนคานความ ลาย